สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องเจ๋งสายเท่เหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะมาทำคลิป ทุกคนน่าจะรู้ดีนะ คลิปกินสีเดียวหนึ่งวันอาจจะมีสามหรือสี่ อี พี นี่แหละ เพราะว่าผมถ่ายนานไม่ได้ ช่วงนี้การบ้านเยอะมาก การบ้านแบบเยอะ เยอะจริง เดี๋ยวขอจับฉลากแป๊บหนึ่งนะครับ เอ่อ วันนี้ผมอาจจะถ่ายค่อนข้างที่จะนานนิดหน่อย แต่ไม่ถึงสิบห้านาที เพราะว่าผมต้องทำการบ้าน เพราะฉะนั้นขอจับฉลากก่อนนะครับ นี่ ฉลาก เต็มเลย อาจจะแค่มีไม่เยอะนะ ประมาณมีแปด เจ็ดแปดอัน มีสีชมพู สีเหลือง สีนายเต็มไปหมด ผมอาจจะพูดเบานิดหน่อยก็เพราะว่าอันนี้เป็นบ้านหลังใหม่ที่อยู่ด้านข้าง อันนี้บ้านผมเนาะ สมมติว่าที่บ้านเจ๋งสายเทศอยู่ด้านข้างนี้ อันนี้คือบ้านหลังใหม่ที่เพิ่งสร้างเสร็จ ไม่ถึงหนึ่งเดือน บ้านหลังใหม่ก็จะประมาณนี้ สีขาวโล่งอกโล่งใจ ไม่ค่อยมีใครใช้ มีแค่ผมคนเดียวที่ใช้ จับกัน ไม่ดูนะ นี่ นะเอาสีมาให้ให้กินเนี่ย เห็นไหมกล้อง สีเขียว ได้กินสีเขียว อีฉันจะสีอื่น ไม่เป็นไร ขอไปซื้อของก่อน มาสักที น้ำโค้กสีเขียว อันนี้ถือว่าผ่าน อันนี้ผ่านหรือเปล่านะ แต่ไส้เป็นสีเขียว น่าจะผ่าน ขนมที่โรงเรียนปางก็มี แต่ไม่รู้ทำไมมันยังไม่ได้ออก แล้วก็อย่างหนึ่งที่ทุกคนชอบกินเป็นประจำ ที่ตอนนั้นผมชอบกินเนาะ นั่นก็คือปลาเผาปีโป้ แล้วก็ผลไม้ทั้งหมดนี้ ผมจะแบ่งเป็นมื้อนะครับ อันนี้คือสำหรับมื้อเช้า มื้อเช้า ตอนนี้ตอนเย็นแต่ผมอยากกินเป็นมื้อเช้า เพราะว่าผมเพิ่งเลิกเรียนมาจากโรงเรียนบ้านปลาง อันนี้มื้อเที่ยง มากินมื้อเช้ากันเลย ไม่รอช้าปีโป้ อืม หวานเจี๊ยบ เสียงอาจจะเบาก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เอฟ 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 อาร์ เฮ้ยไม่ได้ โอ้ อร่อยมาก อร่อย เอาไหนดี อันนี้เนาะ อันนี้เป็นคลิป กินสีเดียวหนึ่งวันมีสี่ อี พี นะครับ <coughs> ผมอาจจะทำไม่เกินสิบห้านาที เพราะว่ามันดึกผมต้องไปทำการบ้าน ช่วงนี้การบ้านเยอะนิดหน่อย โดยเฉพาะมีการบ้านแต่คณิตศาสตร์นะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร <coughs> ต้องใช้ความคิดและสมอง อืม อืมอืมอืม อืม อร่อยหวานเจี๊ยบ อืมมันไส้เป็นสีเขียว ขอลุกไปเปิดพัดลมแป๊บนึงร้อน ฟังพัดลมไหม นั่นแหละพัดลมโคตรแรง ดูฟังเสียง อืม ต่อไป อร่อยมาก สองอัน อร่อยมากนะครับท่านผู้ชม ขอกินเล็กน้อย ติดคอ อุ้ย เออ สี่รอบแล้วนะ โอ้ โอ้ย อันนี้เนาะ เดี๋ยวค่อยซื้อข้าวเที่ยงมาใหม่ในข้าวเช้า ไม่รอช้านะใครรอช้านี่หมดผิดหวังนะ อ้าวหาย หายเหรอโยบอกอุ๊ย ตกอีกแล้ว ความสามารถทาง ด้านพิเศษ ทุกๆครั้ง สำหรับคลิปนี้ต้องคงขอลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เจ้าหงฟ้าแก้วตาดุจพลอยก็ หลุดลอยใครเชยชมดอกรักมาลอยลมก็สุขสมเนื้อกายที่เสือได้ดอมดมก็สวนในหัว ไม่ได้ต้องการ